ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 20 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน สุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 24 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ย่างเท้าของมนุษย์นั้นพระเจ้าทรงเป็นผู้สั่ง แล้วคนจะเข้าใจทางของเขาเองได้อย่างไร และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 17-18 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเรา ซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบมิได้ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงพยายามมองสิ่งต่างๆจากมุมมองของเราให้มากขึ้น จงให้ความสว่างของเราเติมเต็มจิตใจของเจ้า จนเจ้าสามารถมองโลกนี้จากมุมมองของเราได้ ลูกเอ๋ย เมื่อเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไปตามที่เจ้าคาดหวัง จงมองมาที่เราด้วยใจที่ชื่นชมยินดี และกล่าวกับตนเองว่า ไม่เป็นไร การกระทำง่ายๆเช่นนี้จะช่วยปกป้องเจ้าจากความหงุดหงิดและการเอาใจใส่ในสิ่งที่ไม่สำคัญ หากเจ้าเรียนรู้ที่จะมีท่าทีเช่นนี้ เจ้าก็จะได้พบกับประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต เจ้าจะรู้ว่าสิ่งที่เจ้ากำลังวิตกกังวลอยู่นั้น ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ เมื่อเจ้าสะบัดความกังวลเหล่านั้นออกไปแล้วหันกลับมามองที่เรา เจ้าก็จะสามารถดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ด้วยใจชื่นชมยินดีได้ เจ้าจะไม่สิ้นเปลืองเรี่ยวแรงไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญ ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าฝึกที่จะมีท่าทีเช่นนี้ เจ้าก็จะเห็นด้วยกับเปาโล สาวกของเราผู้กล่าวว่า ความยากลำบากเป็นสิ่งที่ชั่วคราวและเล็กน้อย เมื่อเทียบกับศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ทุกสิ่งจึงเป็นไปได้ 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 ทุกสิ่งจึงเป็นไปได้